เหงาขาเหงาเนี่ย
คือ
เออ
ที่ที่ว่าเพียว
อันนั้นนี่
นี่ ตังแดงนี่แหละ
ก้นก้นใหญ่เอ่อก้นใหญ่น้อยหนึ่งนั่นนะ
อ๋อ
บึกบึนน้อยหนึ่งแต่ว่าเซ็กซี่
อันตังตังใดตังใดเซ็กซี่
อันที่อันเซ็กซี่ก็
ฮะ ที่ว่าเซ็กซี่เนี่ย
อันนี้
ตัง
นี่แข่งเหงาขาเหงาอ่ะ
อ๋อตังน้ำเงิน
ปาดพุ่นนะ
ตังน้ำเงินนี่นะ
เออ
น้ำเงินนี่ขายาว
งามกว่าง
เอ
แต่ตัวนั้นมันก็งามแบบอย่างหนึ่ง
อ งามคนละอย่างเนาะอ๋อ
มีมีน้ำ
มันคือกว่า
เออ มีน้ำมีน้ำมีนวลน้อยหนึ่ง
เออ
บกแล้วมันคือกว่า
อ๋อ
ลูก
หลายๆปีคนบุดุ
อยู่บนอ้อยหมู
เดี๋ยวนี้เหรอ
เดี๋ยวนี้ดุ
น้องหัวหมูไปนะ
เปลี่ยนไปหมดเนี่ย
เรื่องของ
แต่มักมักประเภทนี้ถ้าเปิ่นนะ
เล่นไหนก็ ของสมเล่นในเหมือนหวาน
เดี๋ยวน้ำเงินไม่นั่ง
โอ้ไปเลย
ใจใจก็เดี๋ยวอันนี้มันอันเก่า
ตัวนั้นมักเขาลุ่ม
ตัวตรงนี้ไข่ดูจะไปเล่น
เนาะเนาะเนาะขี้หมามันใหญ่เนาะ
ตังแดงนี่เขาตังลุ่มดีกว่าน้ำเงินแหละ
แต่ตัวนี้นี่
เขาต้องบน
อ๋อ
เขาตรงบนหลวงเขาปนห้องกวงเขาหลวง
ตัวนี้นะ
งอนหลาม
แสดงว่าสูสีละกูนี่เนาะ
ก็แลกไร้กันเนี่ย
เออ ดีละมา
คนนี้ในบนห้องว่าแลกไร้กันละ
กองเชียร์จะได้รุ่นน้อยเนาะ
เออ
ได้สูสีแหลกไหล
ถ้าคนใดสอบสาวงามๆก็ต้องตัวนี้
อ๋อ เออถ้าว่าอู้รูปร่าง
เออถ้าสาวนะ
เออ ถ้าเป็น
พูดถึงสาวนะ
ถ้าเป็นผู้หญิง
เออคนนี้เอ
อ๋อ
อนมใหญ่ก้นงอน
น้มใหญ่ก้นใหญ่เนาะ
อ่าเอา
นมใหญ่ก้นงอนนั่นนะ
นี่ไงบรรยากาศ
เออก็คืองอน
เริ่มแล้วมา
เนาะ
อืมบรรยากาศดีคนละอย่าง
แต่ นี่เพลี้ยวขาดิโอ้โหมันไม่เศร้าเนาะพี่ไอ้
โดไพยา
มาตอนปล่อยนี่ผมเรียบร้อย
นะ
อ่า
เหมือนเหมือน
เขาได้สอบนมใหญ่ต้องเฮ่นะ
นั่นปาดโทขนาดยังบ่ได้ปล่อยกวางนะ
มันเพรี้ยวเนี่ย
เออ กองเชียร์อื้อหือจินตนาการ
แต่ตัวนั้นนี่
อืม
ถ้าค้ำถ้าอยู่ถ้าว่าเล่นค้ำมาถ้าว่าเอาบนอยู่ก็ถึงนัก
บัดเดียวนี่สูสีเนาะ
แต่ตัวนี่ทั้งนอกไทยจะพลิ้ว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 
นั่นไอ้ยา
ป่าเริ่มนะ
เออมันก็
เอาล่ะ
ขามในสู้
เออแต่ตัวปุ่นค้ำตัวปุ่นค้
เอาเลย ของพี่สินกับธรรมดาเลย
ำเออบ่ธรรมดาก็มันต้องมันดีคนละอย่างเนี่ย
หนีบเลย
ไอ้ยา
มันหนีบก้นนะเฮ้ย
เออ
เอาเสมอเหมือนโอ้ย
ปุ๊บเออแล้วว่าแล้ว
สีมันยาวสีมันกลมยาว
โอ้คือเงา
มึงเงินสองร้อยมั้ย
เฮ้ย
จะหล่อแฮะจะหล่อแฮะ
แล้วเออ
เออ
ก็เราว่าบอกละกันเลยนะ
สีจะหล่อแฮะ
การถอยกันถึง
โอ้ตึงหล่อเลยเหรอ
อ้าว
เรามีการเจ้านี่เนาะ
นั่นมาแล้ว
ตันเลนสักคำเนี่ย
เล่นอยู่หน่อย
เล่นแต่เล่น
เอาละ.
เอา
ขามเดียว
เอาเอา
มันใจประหยัด
แล้ว
อ๋อแต่เดี๋ยว
มันได้
ผู้ก่อให้บ่ใครมักแต่พอทานนะถ้ามักเลยก็เล่นละ
ผมต้องบอกแล้ว ถ้าเอ่อทำมักนี่ทำมักนี่มักตัวนี้เออแต่ตัวปุ้น
เนาะ
นี่หันเล่นอยู่ร้อยเดียว
ตัว ตัวปุ้นใหญ่
เยอะเราจะรู้ไป
เอาล้อมัน
เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย
เอาล้ออัน
โอเคเรียบร้อยแล้ว
สู้บ่ได้เลยเนาะ
ใจประหยัด
ครับ
อ๋อจบข่าว
หน่อยนะ
เอาล้อแดงปดแย่มันได้เนี่ย
อ๋อ
คืนนอกมันคืนจนมันแก่มันคืนนี่นะนี่
ไอ้แย่เนี่ย
เขาก็น่ากลัวขนาดรุ่น
เท่าไหร่มาเหรอ
จนมันแก่มันคืนนี่นะ
งอนหลวง
อ๋อ
นกเป็นขาตาย
ไอ้ลูกไอ้ลูกรอแทบจะดีทีแหละ
อืม
เนาะหลุบล้อล่ำนะ
มันไอตัวนี้มันนั่น
แต่เอ็มโมน่ะมันก็
มันปืนแห้งเนี่ยนี่อ่ะ
อืม
ช่วยก็บ่ปเนี่ย
โมนี่
เออเปรี้ยว
จี้จนอยากเนาะดูมัน
เออสงรอ
มาสะสม
ประกวดกันเลี่ยม
รอ
เนี่ยสะสมนี่แหละ
เอาประชาสัมพันธ์มึงกะ
อื
ถ้าคนบ่ดู
ม
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ใจก็จะเจ๊
อ่านว่าแล้วออกมาแล้ว
ปันอึดปันอึดเอาไปปันอึดไปปันอึด
ว่าแล้ว
มันจะโลไปค้ามันสิก่อนนี่มันเล่นนอกอ่ะ
เออขามแล้วปูนี่มันงัดไหนเนาะ
อืม
ครับนะฮะนี่เนี่ยแห้งเนี่ยครับควาง
โอ้
เอา
มันงัดอ่ะปืดเลยอ่ะ
ลุกเลยน่ะ
เออ
อืม
เอา
ชนะ
สะดุ้งเนาะ
เอานี่
มันสะดุ้งเนาะ
มี
มันสะดุ้ง
คือ
มันโดนงัดเนี่ยพอเขาขำงัดปืดนี่
ซื้อ
ดูนักเอาตังค์
จะโลตังขา
โอ้
ไม่อะไร
ตายแล้วนะ
เห็นไหม
กลางตายแล้ว
เปิ้นไปจะได้เอามา
นี่กะ